เจ๊พรค่ะ
พี่น้อง วันที่พระเยซูมาเกิดเราเรียกว่า คริสต์มาสวันที่พระเยซูถูกตรึงบนกางเขนเราเรียกว่า สุขประเสริฐและวันนี้เป็นวันที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นเราเรียกว่า Easter โอ้ขอบคุณพระเจ้าครับคือวันที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาแต่ว่าเป็นขึ้นมาแล้วมันมีผลยังไงกับชีวิตเราอ่ะมันสำคัญยังไง ตรงนี้เป็นหัวใจเลยครับพี่น้องครับสำคัญยิ่งกว่า วันที่พระเยซูคริสต์มาบังเกิดเพราะว่าถ้ามาบังเกิดแล้วไม่มีวันนี้ก็ไม่มีความหมาย อยากให้พี่น้องเห็นภาพว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเสด็จเข้ามาอยู่กับเราที่นี่นะครับพี่น้องครับตอนนี้เนี่ยอยู่กับเราที่นี่นั่งกับท่านที่นี่แหละครับพี่น้องครับผู้ที่วางใจในพระเยซูคริสต์ครับจะมีชีวิตและจะไม่ตายท่านเชื่อไหมครับ เชื่อครับพี่น้องครับ เราเห็นในความรักของพระเยซูเราสัมผัสได้แม้ว่าตาเรามองไม่เห็นแต่ว่าพระเยซูคริสต์บอกว่าผู้ที่ไม่เห็นแม้ท่านจะไม่เห็นแต่ท่านเชื่อท่านก็เป็นสุขท่านก็ได้รับความรอดด้วยเอเมนครับพี่น้อง
เราจะ ถวายทรัพย์ร่วมกันในเช้าวันนี้ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระนามของพระองค์ที่อวยพรแก่เราทั้งหลายในเช้าวันนี้ทรงเลือกสรรชีวิตของเราให้มารับพระคุณพระเมตตาของพระเยซูเป็น โมเดล เป็นต้นแบบของมนุษย์ ที่ เราทั้งหลายผู้เชื่อจะเป็นด้วยเช่นกัน หัวข้อในเช้าวันนี้ก็จะพูดถึงความหมายก็คือการเป็นขึ้นจากความตายเป็นชีวิตลักษณะใหม่ ความบาปในความหมายของพระคัมภีร์ก็คือการพลาดเป้าหมาย เป้าหมายของพระเจ้าก็คือให้มนุษย์มีชีวิตนิรันดร์ นะครับและพระเยซูเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ในการที่ ทำให้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยมี ศักยภาพที่สูงขึ้นนั่นหมายถึงว่าเป็นชีวิตในลักษณะใหม่ ความตายไม่มีอำนาจอีกต่อไป เพราะพระเยซูทรงไถ่ นะครับทรงจ่ายทั้งหมดแล้ว และนั่นหมายถึงว่าพระเยซูมีชีวิตใหม่ เป็นมนุษย์คนแรกที่มีสภาพใหม่ เพราะพระเยซูเป็นที่จากความตาย เป็นเครื่องหมายว่า มีมนุษย์ที่ เกิดมาตายแล้วเป็นขึ้น นั่นหมายถึงว่าชนะความตาย ความสามารถของเราเนี่ยมีความจำกัดเราไม่สามารถที่จะทำสิ่งสิ่งใดได้ นะครับในความจำกัดของมนุษย์นี้ แต่ในพระเยซูนะครับพระเจ้าทรงประทานพร อย่างมากมายนะครับแก่เราทั้งหลาย ดังนั้นพี่น้องครับให้เราใกล้ชิดพระเจ้า ด้วยการใช้เวลากับพระคำของพระเจ้า นะครับทุกวันสำหรับพระคุณของพระเจ้า พระเยซูที่ทรงประทานพรแก่เรา ที่พระองค์ทรงยอมสละชีวิตของพระองค์เพื่อเรา และทรงประทานพรแก่เรา สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระนามของพระองค์
เจ้าข้าและบัดนี้เราทั้งหลายเป็นของพระองค์และพระองค์ทรงสร้างเราใหม่และเรากำลังรับฤทธิ์เดชแห่งการเป็นขึ้นมาจากความตายความบริบูรณ์ทั้งสิ้นในฤทธิ์เดชนั้นได้ซาบซ่านในเราทั้งหลายและเราทั้งหลายกำลังดำเนินชีวิตใหม่กับพระองค์ชีวิตในชัยชนะในความบาปทั้งสิ้นชีวิตในชัยชนะในความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองทั้งสิ้นการเลี้ยงดูที่มาจากพระองค์และความอุปถัมภ์ที่มาจากพระเจ้าและการทรงสถิตการดูแลสุขภาพที่ดีและชัยชนะในสารพัดสิ่งทุกอย่างพระเจ้านี่คือชัยชนะในการเป็นขึ้นมาจากความตายและเราขอประกาศว่าบัดนี้ซาตานจะอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเราแล้วเราสรรเสริญพระองค์เราได้ครอบครองร่วมกับพระเยซูคริสต์ในสวรรคสถานนั้นเราจึงขอบคุณพระองค์ร่วมกันในความชื่นชมยินดีและการฉลองอันยิ่งใหญ่นี้ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า